สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นการเฉลยโจทย์ วิชาทฤษฎีจำนวนใน TMO ปีนี้นะครับ ปี 2566 ซึ่งได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่ามีทั้งหมด 2 ข้อนะครับที่เป็นวิชาทฤษฎีจำนวนนะครับ ส่วนข้ออื่นๆก็เป็นวิชาอื่นไปนะในคลิปแรกผมได้เฉลยวิชาทฤษฎีจำนวนข้อแรกไปแล้ว ซึ่งก็คือข้อ 1 แล้วก็วิชาทฤษฎีจำนวนอันที่2เนี่ยอยู่ปรากฏอยู่ในข้อ 9 นะครับ โอเค ดังนั้นคลิปนี้ก็คือการเฉลยข้อ 9 นั่นเองนะจากข้อสอบTMO ปี 2566 ซึ่งคือปีนี้นั่นเองนะครับโจทย์บอกนี้นะครับว่าจงแสดงว่ามีจำนวนเต็มบวก a1 a2 a3 เนี่ยนะครับไปเรื่อยๆเนี่ยที่มีสมบัติว่าสำหรับจำนวนเต็มบวก k ใดๆนะ ak กำลัง2บวก ak บวก 2023 เนี่ยมีตัวประกอบที่แตกต่างกันอย่างน้อย k จำนวนนะครับผมบอกไอเดียสั้นๆก่อนนะว่าที่จริงอันนี้มันเป็น pattern เดิมๆอีกเช่นกันนะเหมือนข้อแรกก็บอกเป็น pattern เนาะข้อนี้ก็เป็น pattern เหมือนกันครับไม่ได้ต้องคิดอะไรใหม่นะไม่ได้อาศัยไอเดียอะไรใหม่ๆนะ ก็คือถ้านักเรียนหรือว่าผู้สนใจฟังคลิปนี้เนี่ยเคยอ่านเนี่ยว่าอยู่ในหนังสือเลยนะเป็น standard เป็น well known result เนี่ยผลลัพธ์ที่ใครๆก็รู้เนี่ยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับว่าไอ้ non constant polynomial เนี่ยมัน ไม่มีทางเป็นจำนวนเฉพาะตลอดไปเนี่ยไอตัวที่เราเคยเห็นว่าอย่างเงี้ยเนาะที่เป็นตัวอย่างที่สวยดีนะว่าใส่ n เข้าไปตั้งแต่ 1 จนถึง 40เนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะตลอดเนี่ยนะครับแต่พอใส่ 41 เข้าไปไม่ใช่จำนวนเฉพาะละแล้วก็เป็นที่มาของการพิสูจน์ด้วยนะครับว่า non constant polynomial ใดๆเนี่ยนะครับ พหุนามที่ไม่ใช่ค่าคงที่เนี่ยนะครับมันไม่มีทางเป็นจำนวนเฉพาะตลอดไปหรอกที่จริงมันจะกลายเป็นจำนวน composite อยู่ infinite ครั้งเลยทีเดียวนะครับแล้วถ้าเราสังเกตในการพิสูจน์เนี่ยเราก็จะเห็นได้โดยง่ายนะว่าที่จริงมันก็คือแค่นี้แหละนะว่ามันก็แสดงเหมือนกันเลยนะครับว่า fx มันจะหาร f ของ x บวก fx เสมอสำหรับทุก x ที่เป็นเต็มแล้วก็สำหรับทุก f x เนี่ยนะครับที่เป็นnon ที่เป็น constant ที่เป็น polynomial ที่มีสัมประสิทธิ์จำนวนเต็มนะครับอันนี้ผมเขียนสั้นๆไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะเขียนละเอียดทีหลัง ในที่นี้เนี่ยก็คือเราไม่ได้ต้องทำสำหรับจนพหุนามใดๆหรือ non constant polynomial ใดๆนะเพราะว่าในโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้เนาะ ak กำลัง2บวก ak บวก2023เนี่ย ก็คือ fx ของเราเราก็ตั้งตามนี้เลยครับก็เป็น x กำลัง2บวก x บวก2023เลยนะ แล้วเราก็หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้ตรงนี้หรือว่าถึงไม่รู้ก็นั่งคำนวณตรงๆเนี่ยจะเห็นว่า fx มันจะหาร f ของ x บวก fx ลงตัวนะแล้วก็ fx มันก็น้อยกว่าตัวนี้ด้วยนะนั่งเทียบตรงๆนะครับเพราะว่าอันนี้มันบวกเพิ่มเนาะ แล้วอันนี้นี่ for x ที่เป็นจำนวนเต็มบวกพอเนาะคือนี่มันจริงสำหรับทุกจำนวนเต็มเนี่ยเราก็ใช้เฉพาะจำนวนเต็มบวกได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะให้ a 1เป็น 1 ดื้อๆได้เลยนะ และ ak บวก1เนี่ยก็คือ ak บวก fak for all k เนี่ยแล้วก็จะได้สิ่งที่ต้องการทันที นี่คือ pattern เดิมหมดเลยนะครับ อันนี้คือ short proof แบบง่ายๆเนี่ยเผื่อใครอยากฟังสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอย่างละเอียดในหน้าถัดไปนะครับ ว่าไอ้ตรงแนวคิดง่ายๆแค่นี้เนี่ยนะที่พิสูจน์แค่นี้เนี่ยแล้วจบเลยเนี่ยสำหรับข้อ 9 เนี่ย รายละเอียดคือยังไงนะครับ เผื่อใครเอ๊ะแต่ที่ไม่เห็นจำได้เลยนะ อาจารย์สอนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะ ผมยังไม่ได้สอนลงคลิปนะ ตอนนั้นไม่มีเวลาสักที ตอนนี้ก็แวะมา เฉลยให้ฟัง เป็นการพักผ่อนวันหยุดนิดนึงนะอ่ะโอเคมาดูอย่างละเอียดกันนะว่าข้อ 9 เราจะพิสูจน์ยังไงดีนะ ก็คือ อันนี้นี่คืออันนี้นี่สิ่งที่ผม บอกว่าที่จริงมันง่ายอยู่แล้วนะในการพิสูจน์ว่า f(x) หาร f ของ x บวก fx ลงตัวสำหรับทุก x ที่มันเต็ม แล้วก็สำหรับทุก f ที่ เป็น polynomial ที่มีสัมประสิทธิ์จำนวนเต็ม แต่เราไม่ได้ต้องใช้ที่ผมทำสีแดงตรงนี้ไว้นะ เพราะที่ผมบอกไปว่า ในโจทย์ข้อนี้นะครับ เราเอา f(x) แค่นี้พอ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าทำไมตัวนี้มันจริงนะสำหรับทุก x ที่เป็นเต็มบวกนะ เพราะว่าในข้อนี้เราต้องการจำนวนเต็มบวกเนาะอ่ะโอเค ดังนั้นผมให้ f(x) คือตัวนี้ละ ตามที่ผมเกริ่นไปให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ผมกำลังจะแสดงอันนี้นะครับสำหรับทุก x ที่เป็นเต็มบวกนะครับ อ่ะ ผมก็เลยให้ x เป็นเต็มบวกใดๆนะครับ แล้วผมก็ให้ L เท่ากับ fx นะ ใครคุ้นๆพิสูจน์เนี่ยอันเดิมนะครับ pattern เห็นในหนังสือแล้วเนาะ pattern ปกตินะครับ แล้วผมก็คำนวณ fx บวก l ลบ fx ธรรมดานะครับ ก็คำนวณไปตามปกตินะครับสำหรับ fx คือตัวนี้เนาะพอ fx บวก l ก็แทน x ด้วย x บวก l เนี่ยนะครับมันก็เป็น x บวก l กำลัง2แล้วก็ x บวก l แล้ว 2023 นะ ส่วน fx ก็แทนมาตรงๆนะครับ ก็จะเป็นลบ x กำลัง2ลบ x ลบ 2023 เนาะอันนี้เครื่องหมายลบนะ แล้วก็ตรงนี้ผมก็คิดเลขไปตามปกติก่อนนะครับ ก็หน้ากำลัง2 2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2อันนี้ก็ลอกมานะครับ อันนี้ก็ลอกมา อันนี้ก็ลอกมาหมดเลยนะ แล้วก็มันก็จะตัดกันนี้นะครับเนี่ย x กำลัง2นะครับ ตัดกัน x ตัด x เนี่ย2023 ตัดกัน ก็เหลือแค่ 3 พจน์เนี่ยนะครับนี่นะซึ่งผมก็ลอกมาตรงนี้เนาะ ก็ได้ตามนี้ละนะ ก็คือ 2lx นะครับ l กำลัง2 l นอกนั้นตัดกันหมดละ แล้วก็ผมก็พิจารณาตรงนี้นะครับ modulo l ซึ่งมันจะมี l โผล่มาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันก็เลยเป็น0 modulo l นะสรุปว่า fx บวก l ลบ fx เนี่ยเป็น0 modulo l เสมอ ซึ่งอันนี้คือ จริงสำหรับ polynomial ใดๆนะ แต่ว่าที่บอกไปนะว่าเราก็ไม่ต้องทำ polynomial ใดๆก็ได้นะครับ ก็ทำแค่นี้แหละนะครับ ให้มันเข้ากับโจทย์นะ หลังจากนั้นผมก็ย้ายค่ามาครับนะครับ ก็คือย้ายมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น fx บวก l ก็จะเป็นข้อนี้กับ fx modulo l นะครับ แล้วก็ในสำหรับในข้อนี้ผมคือให้ l คือ fx นะครับ l คือ fx นะให้ l คือ fx ลอกมา แล้วนี่มันก็ fx อยู่ดีเนี่ย fx mod fx ก็คือ0นะแล้วนี่ตรงนี้ลอกมาเฉยๆนะอีกรอบนะครับ ตรงนี้ลอกมานะ l คือ fx ตามที่ให้ไว้เนี่ยนะครับ ก็เลยมาตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ fx พอ mod fx ก็ตอบ0นะครับ สรุปนี่ไง fx หาร fx บวก l ละนะก็ได้ตามนี้ ซึ่งก็คือสิ่งที่ผมเคลมไป ว่าที่จริงมันก็จริงหมดแหละ แต่ว่าเราไม่ได้สนใจเราสนใจเฉพาะ polynomial ที่ในโจทย์อยู่ในโจทย์นะครับ อันนั้นผมได้อันแรกแล้ว แล้วผมตรงนี้ก็เห็นได้ชัดใช่ไหมเห็นได้ชัดเนาะเพราะว่าอะไร คือเราจะเห็นได้ชัดว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหมว่าเวลาถ้า x ถ้า y มากกว่า x เนี่ยนะครับ fy มันก็จะมากกว่า fx เนาะนะเพราะว่าอะไร เวลา x น้อยกว่า y นะ x กำลังสองก็น้อยกว่า y กำลังสองแหละทุกอย่างเป็นบวกนะครับ ตอนนี้ผมเอาจำนวนเต็มบวกนะ จริงๆผมเขียนนี้แล้วกันนะ เพราะว่าข้อนี้เราเอาเฉพาะจำนวนเต็มบวกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เอาจำนวนเต็มบวกนะอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เราสนใจเฉพาะจำนวนเต็มบวกนะครับอันนั้นพอ x น้อยกว่า y x กำลังสองก็น้อยกว่า y กำลังสอง x ก็น้อยกว่า y 2023 เหมือนกันทั้งคู่เนี่ยมันก็เลย x น้อยกว่า y fx ก็น้อยกว่า fy ด้วยเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้ x กับ fx เนี่ยนะครับ อันนี้ x เฉยๆเนาะ x มันน้อยกว่า 2 ตัวนี้บวกกันอยู่แล้วนะงั้นพอใส่ f เข้าไปก็น้อยกว่าเนี่ยดังนั้นเห็นได้ชัดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างเป็นบวกหมดนะดังนั้นพอ x บวกเพิ่มมันก็เพิ่มอยู่แล้วนะครับแสดงว่าอะไรไอ้ fx เนี่ยนะครับหารตัวนี้ลงตัว แล้วก็น้อยกว่าตัวนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย fx ก็น้อยกว่าตัวเนี้ยนะครับอันนั้นเป็นตัวหารที่เรียกว่าไม่ใช่ตัวหารแท้ไม่ใช่ proper divisor นะไม่รู้เขาแปลว่าตัวหารแท้หรือยังนะสมัยนี้ ตัวหารแท้มั้งสมัยก่อนเขาเรียกตัวหารแท้เนาะแต่เอาเป็นว่าคือ proper divisor นะครับ คือเป็นตัวหารที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะครับดังนั้นเป็นไง แสดงว่าอะไรหารตรงนี้อะไรเป็นตัวประกอบของนี้มันก็เป็นตัวประกอบของตัวนี้ด้วยอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้มีตัวประกอบเยอะกว่าเพราะมันมีค่ามากกว่านะครับนะแต่อันนี้อย่างเดียวอย่าเพิ่งไปสรุปว่าอ๋ออะตัวนี้มากกว่าตัวนี้ดังนั้นตัวประกอบของตัวนี้เยอะกว่าตัวประกอบของตัวนี้เนี่ยนะจำนวนตัวประกอบเนี่ยไม่ใช่นะ อันนี้เราต้องใช้นี้ด้วยนะครับดังนั้นก็คือการที่ทุกตัวประกอบของตัวนี้นะครับ เป็นตัวประกอบของตัวนี้ด้วยเนี่ยแล้วตัวนี้มีค่ามากกว่าตัวนี้เนี่ยเราก็สรุปได้ทันทีนะครับว่าจำนวนตัวประกอบของตัวนี้นะครับก็จะมากกว่าจำนวนตัวประกอบของตัวนี้นะซึ่งอันนี้ผมใช้สัญลักษณ์ของ divisor function จำได้เนาะว่ามันมีอันนี้อยู่แล้วนะว่า dn คืออะไรนะ เดี๋ยวเขียนก่อนนะ where นะครับ where dn is เดี๋ยวนะเขียนก่อนเนาะเผื่อใครลืมนิยามเนี่ยนะ อันนี้คือ divisor function นะครับ is the number of divisor of n นะครับ The number of positive divisor of n ซึ่ง สำหรับในโจทย์ก็คือใช้คำว่า ตัวประกอบนะครับ จำนวนตัวประกอบก็ได้นะ เนี่ยนะครับ ก็คือได้ละว่า จำนวนตัวประกอบเยอะขึ้นนะ ดังนั้นถ้าตัวเดิมเป็น 1 อย่างน้อยก็ต้องเป็น 2 ละ ถ้าตัวเดิมเป็น 2 ตัวใหม่ก็ต้องเป็น 3 ละเนี่ย ก็คือที่มาของการสร้างตัวนี้นะว่า a1 จะเป็นอะไรก็ช่างมัน นะ ก็เอาเป็น 1 เนี่ย เพราะเขาต้องการจำนวนเต็มบวกนะก็เป็น 1 เลยดื้อๆเลย และ ak บวก1ผมก็สร้างตรงนี้นะตามเนี้ยนะครับ มันก็ต้องเป็น ak บวก fak เนี่ยนะครับสำหรับทุก k ที่มากกว่าเท่า1อ่ะมา verify กันสินะ อันนี้เป็นจำนวนเต็มบวกแน่นอนใช่ไหม1เป็นจำนวนเต็มบวกอยู่แล้วผมตั้งดื้อๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นบวกนะ แล้วก็เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่นะครับ ตัวถัดไปก็ต้องเป็นบวกเนี่ย อันนี้ก็ดังนั้นเห็นได้ชัดเนาะว่า เอ้ย then สองรอบเลยนะ เดี๋ยวผมลบเนี่ย ก็คือตรงนี้ obvious เนาะว่าทุกตัวเป็นจำนวนเต็มบวกนะ induction เอาก็ได้นะครับ ถ้าใครอยาก พิสูจน์อย่างละเอียดแต่ว่าผมคิดว่ามันก็ชัดเจนละนะครับอ่ะ ทุกตัวเป็นจำนวนเต็มบวกนะ ตัวแรกเป็นจำนวนเต็มบวก แล้วก็พอตัวถัดไปเอา 2 ตัวก่อนหน้านั้นบวกกันเนี่ย ซึ่ง 2 ตัวที่ว่าก็เป็นจำนวนเต็มบวกด้วยนะ ก็เลยได้อันนี้ทันทีนะครับ แล้วก็เพิ่มอยู่แล้วเนาะ เพราะว่า ak บวก1คือเกิดจาก ak แล้วบวกด้วยจำนวนเต็มบวกเพิ่มเข้าไปเนี่ยนะครับนั้นมันเพิ่มอยู่แล้ว ดังนั้น ak บวก1เยอะกว่าตัวนี้นะครับได้ละ แล้วก็ที่ผมบอกไปว่า f เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะงั้นพอตัวนี้น้อยกว่าตัวนี้พอใส่ f เข้าไปก็ได้ตามนี้นะครับเครื่องหมายเหมือนเดิม fak ก็น้อยกว่า fak บวก1มันก็จะเหลืออันนี้ว่าเอ๊ะ มองชัดยังไงก็คือสมบัติที่ผมกำลังจะใช้ตรงนี้แหละนะ เพราะว่าอะไรนะ อันนี้คือสิ่งที่เราพิสูจน์ไปแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าผมแทน x ด้วย ak นะครับเนี่ย นะ มันก็จะเป็น fak หารด้วย f ของ ak บวก fak ซึ่งอันนี้คือผมตั้งไว้แล้วว่า มันคือ ak บวก1เนี่ยมันก็เลยได้ตามนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมได้บรรทัดนี้ละนะ ดังนั้นเนี่ยเป็นไง เหมือนเดิมเนี่ยก็เหมือนเดิมนะว่าด้วยการตั้งแบบนี้เนาะ อันนี้มันน้อยกว่าตัวนี้ด้วยเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกันนะ แล้วก็ดังนั้นเลยได้ว่าตัวนี้หารตัวนี้ลงตัว แล้วก็น้อยกว่าด้วย ดังนั้นตัว จำนวนตัวประกอบเนี่ยนะครับ มีเยอะกว่านะ ผมก็เลยบอกว่าจำนวนตัวประกอบเนี่ยนะครับ divisor function เนี่ยนะครับของตัวใหม่ มันเยอะกว่าตัวเดิมนะ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าตัวแรกสุดนี้มากกว่าเท่า1อยู่แล้วใช่ไหมยังไงจำนวนตัวประกอบมี อย่างน้อย 1 อยู่แล้วเนี่ยนะนั้นตัวแรกเสร็จไป แล้วก็พอตัวที่ 2 ก็อย่างน้อย 2 อยู่แล้วใช่ไหมเพราะตัวแรกอย่างน้อย 1 ตัวที่ 2 ก็ต้องอย่างน้อย2นะมันต้องเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าตัวเดิมอย่างน้อย k เนี่ยครับตัวใหม่เป็นไง มันต้องเยอะกว่าเดิมเนี่ยมันก็ต้องอย่างน้อย k บวก1นะซึ่งเราก็ใช้ induction แสดงได้ว่า ก็เลยได้ว่า d ของ FAK ก็ต้องมากกว่า k for k นั่นเองนะ ดังนั้นก็ น่าจะเสร็จแล้วเนาะว่าเราหาไอเนี้ยมานะว่า sequence มาละที่เป็นจำนวนเต็มบวกตลอดนะครับ แล้วก็ ไอตรงนี้คืออะไรนะ FAK คืออะไรนะ คือ AK กำลังสองบวก AK บวก 2023 นะ ตามที่เราตั้งนิยามไว้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็การที่ divisor ของมันเนี่ยนะครับ มากกว่า k ก็คือเป็นตัวในภาษาโจทย์เนี่ยตรงนี้ว่าอะไรนะเนี่ย ตรงนี้นะครับนี่คือ FAK นะ แล้วจำนวนตัวหารของมันทั้งหมดเนี่ยมีอย่างน้อย k ตัวนะ ก็คือ มีตัวประกอบที่แตกต่างกันอย่างน้อย k จำนวนนั่นเองนะ ก็เลยไปจบการพิสูจน์ข้อ 9 แต่เพียงเท่านี้นะครับดังนั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตามใน Facebook ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าบางที งานวิจัยที่เกี่ยวข้องหรือแนวคิดสั้นๆ ผมก็ใส่ใน Facebook นะครับลอง search หาดูนะครับใน Facebook Math and Education นะครับMath and Education นะครับ ส่วนเฉลยอย่างละเอียดก็ยังไงใส่ไว้ใน YouTube ตลอดอยู่แล้วนะครับ ช่องนี้นะ ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ